เคยใช้แตรแบบบีบรถข้างหน้าหรือบีบใครไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช้เลยเหรอ ลักษณะการบีบของเราเป็นยังไง เป็นเป็นเป็นหรือยังไง
ก็แล้วแต่โอกาสค่ะ
จำเป็นต้องบีบแตรจริงๆ หนูก็ไม่ไม่แน่ใจว่าปกติมันสามารถบีบให้เบาได้หรือเปล่า
ใครเคยตกใจเสียงแตรรถบ้าง คำถามคาใจ อี พี นี้นะคะ ก็เลยจะมาถามเพื่อนๆว่า คนที่มีรถใช้แตรรถตอนไหนดี ปกติแล้วเคยตกใจเสียงแตรรถกันไหม
เคยค่ะ
ตกใจทำไมถึงตกใจตอนเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นเหมือนหนูเผลอยืนขวางหน้ารถแล้วเขาก็บีบแตรใส่
คือตอนนั้นเรารู้สึกผิดหรือรู้สึกตกใจมากกว่า
รู้สึกตกใจ
มีอะไรอยากจะฝากผู้ใช้รถบ้างที่แบบว่า เวลาจะเลือกบีบแตรสักทีเนี่ยอยากจะให้บีบยังไงไม่ให้คนเดินเท้าตกใจ
เออจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้แบบรถกระจกลงมาด้วยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
แจ้งกันถ้าแบบอยู่ใกล้ๆกันอะนะคะแต่ว่าถ้าแบบจำเป็นต้องบีบแตรจริงๆหนูก็ไม่ไม่แน่ใจว่าปกติมันสามารถบีบให้เบาได้หรือเปล่าแต่ว่า ถ้าแบบเลี่ยงได้ก็มีวิธีอื่นก็ใช้วิธีอื่นดีกว่า
เวลาที่เราใช้แตรรถเนี่ยเราใช้ตอนไหนบ้าง
เอ่อ ใช้แบบ อย่างเช่น มีรถมาปาด หรือรถแบบ เหมือนจะใกล้รถเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเบียด ๆ มา อย่างเงี้ย ก็จะบีบแตรอะค่ะ
อ่าลักษณะการบีบของเราเป็นยังไง เป็นเป็นเป็นหรือยังไง
ก็แล้วแต่โอกาสค่ะ ส่วนมากถ้าแบบแค่แบบบีบเตือนก็จะแป๊นเดียว แต่ถ้าแบบโดนปาดเลยก็จะบีบแป๊นยาวหน่อย
อ่าแล้วเคยไหมแบบว่าเราบีบแตรปุ๊บรถกระจกลงไป แล้วก็เอาไม่นะไม่ไม่ค่อยใช่ไหม
ไม่ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย แนะนำหน่อยว่าเราควรที่จะบีบแตรตอนไหนบ้าง
พักหลังหนูว่าแบบคนก็คิดว่าบีบแตรเป็นการแบบด่า หรืออะไรอย่างงี้เขาหรือเปล่า ก็คือแบบอยากให้เข้าใจด้วยว่าแบบรถมันคุยกันไม่ได้ คือเราต้องใช้การบีบ่แตรบอกมากกว่าค่ะ
ใช อืมเออ
เพื่อความปลอดภัยทั้ง สอง ฝ่าย
เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบรู้สึกว่าได้ยินเสียงแตรแล้วรู้สึกตกใจจังเลย เคยเจอไหมคะ
ก็เคยเจออยู่ ก็ ก็เหมือนนั่งอยู่ร้านอาหารพี่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อยู่ดี ๆ ก็มีรถมอไซค์ขับมา แล้วก็ แล้วก็ขับไปเลย
เราก็ทั้งตกใจทั้งงงเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกพี่ๆคนขับไม่ว่าจะเป็นสายพี่วินมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นสายรถยนต์ให้เขาช่วยเขาช่วยเขาช่วยปิดอัน อันนี้ไม่ใช่เสียงแตรแต่ตกใจกัน มีอะไรอยากจะบอกพวกพี่ๆเขาไหมว่าให้บีบแตรยังไงให้รู้สึกว่าคนที่ทั้งเดินเท้าคนที่ใช้โดยสารหรือถนนเนี่ยไม่ให้เขาตกใจบ้าง
ไม่ต้องบีบแบบแรง แล้วก็ไม่ต้องบีบดังมาก แล้วก็หลาย ๆ รอบ อะไรพวกเนี้ย
งั้นขอถามดาร์ธเวเดอร์หน่อย เราควรจะมีวิธีอะไรที่จะแนะนำให้เขาใช้แตรรถแบบว่าไม่ให้มันเกิดปัญหาหรือมีเรื่องก่อวอร์ดอะไรได้บ้างไหมคะ
ถ้าเราจะเตือนกดเตือนไม่ควรที่จะกดแช่อย่างตีนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ควรนะฮะก็อยากให้กดแบบทีสองทีเนี่ยติ้นติ้น
ไม่ควร
เสียงอะไร
อยากให้เล่าสักหน่อยว่าเวลาตอนนั้นที่เราได้ยินเสียงแตรรถเนี่ยเรารู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นตัว ตื่นตัวก็แบบว่าสะดุ้งแล้วก็มีสติมากขึ้นอะไร
ให้ให้เขาสะดุ้งด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วมีอะไรอยากจะแนะนำคนใช้รถใช้ถนนบ้าง ว่าแบบว่าเราจะบีบแตรยังไงไม่ให้เกิดปัญหาอย่างเช่นหัวร้อนหรือตกใจอะไรแบบนี้
ต้องทำความเข้าใจอะค่ะ เพราะว่ามันการบีบแตรก็อยู่ในกฎจราจรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะหวังดีก็ได้
เออใช่ใช่เวลาขับรถยนต์เนี่ยเราเคยใช้แตรรถไหม
ใช้ฮะ
ใช้เมื่อไหร่
ใช้แบบว่าอาจจะแบบอยู่ในซอยแล้วมีคนแบบว่าจะเดินอะไรเงี้ยก็แบบกดให้เขาแบบว่าระวังตัวอะไรเงี้ยครับเผื่อแบบเราจะไปเฉี่ยวได้อะไรเงี้ย
อ่าเคยไหมแบบว่าบีบแล้วปุ๊บเขาตกใจมีปะ
มีฮะมี
ตอนนั้นเรารู้สึกไง
ก็แบบรู้สึกแบบว่ากลัวเขาจะตกใจเหมือนกันนะฮะ
แล้วเวลาบีบนี้เราบีบประมาณไหน เสียงประมาณไหน
บีบแบบติ๊ดแล้วก็พอเลยแบบว่าให้เขาไม่ตกใจมากครับ
เราจะบีบแตรยังไงไม่ให้มันเกิดปัญหาหัวร้อนต่างๆบลาบลา
น่าจะบีบในสถานการณ์ที่แบบว่าควรจะบีบเพราะพออะไรเงี้ยฮะแบบว่าถ้าไปโกรธโมโหอาจจะไม่ต้องบีบก็ได้อะไรเงี้ยครับแค่ติ๊ดเดียวให้เขารู้ก็น่าจะโอเคแล้วครับ
เคยใช้แตรแบบบีบรถข้างหน้าหรือบีบใครไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช้เลยเหรอทำไมอ่ะ
เพราะมันมันไม่สมควรที่แบบจะไปบีบเขาให้ เพราะว่าถ้าไปบีบแล้วเดี๋ยวเขาก็ตกใจอะครับก็เลยยังไม่บีบ
โอ้ยดีมากเลยอะทุกคน ช่วยแนะนำพี่ๆหรือทุกคนหน่อยที่เขาใช้รถใช้ถนนอย่างเงี้ย ว่าแตรรถเนี่ยสมควรที่จะบีบยังไง ไม่ให้มันเกิดปัญหาจุกจิกกวนใจ
ก็ถ้าพี่ๆอยากจะบีบแตรนะครับก็ควรบีบให้เหมาะกับสถานการณ์ครับ เหมือนถ้าแบบมีคนมาตัดหน้าก็บีบได้แต่อย่าบีบยาวครับ
ตัวเองเคยโดนคนอื่นบีบแตรใส่มั้งปะ
เคยครับเคย
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ตกใจว่าเราตัดหน้าเขาหรือเปล่า
ทีเนี้ยอยากจะมีอะไรเตือนคนที่ขับรถ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์บ้างว่า เราจะบีบแตรรถยังไง ไม่ให้มันเกิดปัญหาหรือหัวร้อนหรือทำให้ตกใจ
ไม่ต้องบีบแรงมากครับ บีบครั้งเดียว พอได้รู้สึกว่าเอ้ยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อยากจะให้แนะนำคนที่ใช้รถเหมือนเราบ้างว่า เวลาเราบีบแตรเนี่ยเราควรจะบีบยังไง ให้คนแบบไม่ตกใจมากหรือแบบไม่โกรธเคืองแค้นเรา
อ๋อ ก็อยากให้ขับรถแบบอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแบบมันใช้สติในการขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอกเพื่อนๆหน่อยว่าใครที่ใช้รถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเรามีวิธีการบีบแตรรถยังไง ให้แบบไม่ต้องเดือดร้อนเพื่อนร่วมทางหรือไม่ให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ก็จริงๆก็อย่างแรกเลยคือผมคิดว่าควรจะต้องมีสติ แล้วก็ในการขับรถอะครับผมจริง ๆ ก็ผมคิดว่าบีบได้นะมันเป็นการบีบเตือนอ่าผู้ร่วมใช้ทางด้วยกันเป็นการบีบเตือนอุบัติเหตุ หรือว่าเตือนความป้องกันแบบความไม่ปลอดภัยอะไรอย่างงี้ครับผมอันนี้ผมคิดว่าสามารถทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการบีบโดยใช้อารมณ์ต่างๆ ผมคิดว่าอาจจะอาจจะต้องควบคุมนิดนึงเพราะว่ามันส่งผลต่อปัญหาทั้งตัวเราแล้วก็คนใช้ถนนร่วมกันด้วย
แต่ละคนก็ตอบกันแบบว่าหลากหลายมากๆเลยนะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะว่าเสียงแตรรถควรใช้ตอนไหนถึงจะเหมาะค่ะ
การใช้แตรที่ถูกต้องแบ่งได้เป็นสองแบบนะคะ คือ หนึ่ง บีบแต่ก่อนเกิดเหตุ เมื่อเล็งเห็นเหตุที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อตัวเอง และหรือจากเพื่อนร่วมทาง สอง การใช้แตรหลังเกิดเหตุการณ์ เช่น ถ้ารถที่กำลังจะออกจากซอยเกิดโผล่พรวดออกมาแล้ว สิ่งที่คุณควรทำคือหลีกเลี่ยงเหตุก่อน จากนั้นจึงค่อยบีบแตร นอกจากนี้นะคะ ในเวลาเดียวกันยังใช้แตรเตือนเพื่อนร่วมทางได้ เช่น เจอรถขับช้าชิดขวา การบีบแตรขณะขับผ่านจะเป็นการช่วยเตือนกฎการขับขี่ไปด้วยในตัวได้ อย่างไรก็ตามนะคะ แตรก็ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกที่ เพราะตามกฎหมายพรบจราจรทางบกระบุว่า ถึงสถานที่ซึ่งคุณไม่ควรใช้แตร ได้แก่ ถนนในช่วงโรงเรียน โรงพยาบาล วัด และในเขตพระราชฐาน รวมถึงในเขตที่มีป้ายเครื่องหมายสัญญาณห้ามบีบแตร แสดงไว้ด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะ การใช้แตรไม่ได้เป็นเรื่องผิดหรือเสียมารยาท เพียงเรารู้จักใช้อย่างเข้าใจ จะกลายเป็นการสร้างวินัยในการขับขี่และความปลอดภัย ดังนั้นอย่ามองข้ามสิ่งตรงหน้าที่อาจสามารถช่วยชีวิตเราและผู้อื่นได้ด้วยการบีบแตรนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำถามคาใจใน อี พี นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าก่อนที่เราจะบีบแตรเราก็ต้องมีสติให้ดีก่อนนะว่า เราควรที่จะบีบเพราะอะไรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมถ้าจะบีบแล้วเนี่ยก็บีบอย่างพอดีนะคะ เดี๋ยวเพื่อนร่วมทางก็จะตกใจเอาได้นะคะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับ อี พี ในวันนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่อยากจะชมคำถามคาใจใน อี พี ต่อๆไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคำถามคาใจใน Auto Info ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย